สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดTOP เวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจไทย หลายคนอาจคิดถึงแค่ GDP การส่งออกหรือการท่องเที่ยว แต่รู้หรือไม่ว่าเพื่อนบ้านอาเซียนเขามองเราอย่างไร บางประเทศยกย่อง บางประเทศก็แอบเหน็บ บางประเทศบอกตรงๆว่าไทยกำลังแผ่ว และบางประเทศถึงขั้นบอกว่าถ้าไม่มีไทยเราอยู่ไม่ได้ วันนี้เรามาฟังเสียงจริง ๆ จาก 10 ประเทศอาเซียน ว่าเขามองเศรษฐกิจไทยในมุมไหนกันแน่
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดTOPด้วยนะครับ
อันดับที่ 10 ติมอร์เลสเต แม้จะเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของอาเซียน แต่หลายเสียงในติมอร์เลสเตก็แสดงออกชัดเจนว่า ไทยคือพี่ใหญ่ที่อยากเรียนรู้และร่วมมือด้วย เขามองว่าประเทศตัวเองยังขาดหลากหลาย ทั้งด้านเกษตร การผลิตและการท่องเที่ยว การมองไทยจึงไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบ แต่เป็นการตั้งเป้าว่า อยากโตแบบไทย หลายความเห็นบอกตรงๆว่าไทยคือประเทศที่สามารถสร้างเศรษฐกิจจากทั้งเกษตรดั้งเดิม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสมัยใหม่ได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ติมอร์เลสเตอยากทำตาม อันดับที่ 9 อินโดนีเซีย อินโดคือประเทศที่ GDP ใหญ่สุดในอาเซียน แต่ก็ยังชอบเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับไทยเสมอ บางคอมเมนต์ของชาวอินโดบอกว่า ไทยเคยนำแต่ตอนนี้ถูกแซงแล้ว โดยเฉพาะด้านการลงทุนและการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็ยังยอมรับว่า ไทยมีอุตสาหกรรมอาหารเกษตร และการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งกว่า หลายเสียงบอกว่า ถ้าเรื่องท่องเที่ยวไทยคือเจ้าอาเซียน แต่ถ้าพูดถึงตลาดใหญ่ อินโดไม่แพ้ใคร เรียกว่ามีทั้งอารมณ์ภูมิใจและอารมณ์ท้าทายไทยในเวลาเดียวกัน อันดับที่ 8 ฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์มักมองไทยเป็นโมเดลกลางอาเซียน โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยว หลายคอมเมนต์บอกว่าอยากให้กรุงมะนิลามีเสน่ห์แบบกรุงเทพ และอยากให้ฟิลิปปินส์ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แบบไทยที่ทำได้เกือบ 30 ล้านคนต่อปี แต่เขาก็ยังมั่นใจในจุดแข็งตัวเองว่าฟิลิปปินส์มีแรงงานและบริการ BPO Call Center Outsourcing ที่ไทยยังสู้ไม่ได้ หลายคนถึงกับบอกว่า ไทยเก่งเรื่องท่องเที่ยว แต่ฟิลิปปินส์เก่งเรื่องบริการโลกดิจิทัล แสดงว่าเขามองไทยด้วยสายตาแห่งความชื่นชม แต่ก็ยังภูมิใจในจุดแข็งตัวเอง อันดับที่ 7 บรูไน บรูไนเป็นประเทศที่รวยด้วยน้ำมัน แต่กลับมองไทยเป็นครัวของอาเซียน เพราะบรูไนต้องนำเข้าอาหารและสินค้าเกษตรจำนวนมากจากไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าวผักผลไม้ไปจนถึงของกินเล่น หลายคอมเมนต์จากบรูไนบอกว่า ไทยอาจไม่รวยด้วยน้ำมัน แต่ไทยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ด้วยตัวเอง มันสะท้อนภาพว่าแม้จะมีทรัพยากรพลังงานมหาศาล แต่เขาก็ยังเห็นคุณค่าของเศรษฐกิจไทยที่เน้นความมั่นคงทางอาหาร อันดับที่ 6 สิงคโปร์ สิงคโปร์มองไทยด้วยสายตาแบบนักลงทุน เขาเห็นว่าไทยคือเศรษฐกิจใหญ่แต่ยังไม่ปลดล็อกเต็มที่ หลายคอมเมนต์ชี้ว่า ไทยมีทรัพยากรมีแรงงานจำนวนมาก และอยู่ในทำเลทองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ระบบกฎหมายการบริหารจัดการและการเมืองทำให้ไทยไม่สามารถแข่งขันได้เต็มศักยภาพ ชาวสิงคโปร์บางคนถึงกับบอกว่า ถ้าไทยมีระบบบริหารแบบสิงคโปร์เศรษฐกิจไทยจะเป็นมหาอำนาจโลกไปแล้ว เรียกได้ว่าเขาเห็นศักยภาพ แต่ก็เสียดายที่ไทยยังไปไม่ถึงจุดนั้น อันดับที่ 5 มาเลเซีย มุมมองจากมาเลเซียมีทั้งชื่นชมและเปรียบเทียบตรงๆ หลายเสียงบอกว่าไทยคือประเทศที่ท่องเที่ยวเจ๋งที่สุดในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต เชียงใหม่หรือกรุงเทพ แต่ในอีกมุมเขาก็พูดเลยว่า มาเลเซียกำลังตามทัน โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆ เช่น รถไฟความเร็วสูงและท่าเรืออุตสาหกรรม บางคอมเมนต์ยังบอกอีกว่า ในอนาคตมาเลเซียอาจแซงไทยได้ แต่สุดท้ายก็ยังยอมรับว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทย โดยเฉพาะอาหารและวัฒนธรรม ยังครองใจอาเซียนอยู่ดี อันดับที่ 4 เวียดนาม นี่คือประเทศที่พูดถึงไทยแรงที่สุด หลายคอมเมนต์จากเวียดนามบอกว่า ไทยกำลังถูกเวียดนามแซง โดยเฉพาะในเรื่องการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ และการเติบโตของอุตสาหกรรมการผลิต แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ยังยอมรับว่า ไทยมีการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งกว่ามาก เวียดนามอยากเรียนรู้โมเดลของไทย แต่ก็มั่นใจว่าตัวเองโตเร็วกว่า เรียกได้ว่าเป็นทั้งการเปรียบเทียบ การแข่งขัน และความรู้สึกอยากจะชนะไทยให้ได้ อันดับที่ 3 เมียนมา แม้เมียนมาจะอยู่ในช่วงวิกฤต แต่หลายคอมเมนต์ยังมองไทยเป็นที่พึ่งสำคัญ แรงงานเมียนมาหลายล้านคนทำงานในไทย และส่งเงินกลับบ้านจำนวนมหาศาล บางเสียงบอกว่า ถ้าไม่มีไทย เศรษฐกิจเมียนมาจะลำบากกว่านี้ แต่ก็มีอีกฝั่งที่บอกว่าไทยเอาเปรียบแรงงานเมียนมาทำให้มุมมองออกมาแบบสองขั้ว ทั้งขอบคุณและไม่พอใจในเวลาเดียวกัน อันดับที่ 2 กัมพูชา กัมพูชามองไทยแบบทั้งรักและเกลียด หลายคอมเมนต์บอกว่าไทยคือประเทศที่กัมพูชาพึ่งพา ทั้งในด้านการทำงานและการค้า คนกัมพูชาจำนวนมากส่งเงินกลับบ้านจากไทย แต่ในอีกมุมก็เหน็บหนักๆว่า ไทยชอบขโมยวัฒนธรรมกัมพูชาไปใช้โปรโมทท่องเที่ยว จึงเกิดดราม่าไม่เว้นแต่ละปี นั่นทำให้ภาพของไทยในสายตากัมพูชา คือประเทศที่ทั้งจำเป็นต้องพึ่ง แต่ก็รู้สึกขัดใจอยู่ตลอดเวลา อันดับที่ 1 ลาว ลาวคือประเทศที่เห็นไทยทั้งเป็นพี่ใหญ่และที่พึ่งหลัก หลายคอมเมนต์ตรงไปตรงมาว่าเศรษฐกิจลาวถ้าไม่มีไทยก็คงไม่ไปไกล ไม่ว่าจะเป็นการค้าพลังงาน การลงทุนหรือการเข้ามาทำงาน แต่ก็ใช่ว่ามีแต่ด้านบวก หลายคนบอกว่าลาวรู้สึกว่าถูกไทยมองเป็นน้องเล็กตลอด จึงเกิดอารมณ์น้อยใจบ้าง แต่ในภาพรวมยังคงยอมรับว่าไทยมีบทบาทสำคัญที่สุดต่อเศรษฐกิจลาว นี่แหละครับ 10 ความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านอาเซียนต่อเศรษฐกิจไทย จะเห็นได้ว่าไม่มีใครเมินไทย ทุกสายตามีทั้งชื่นชม แข่งขัน และบางทีก็เหน็บแนม แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ไทยยังเป็นตัวละครหลักในเวทีอาเซียน เพียงแต่คำถามคือ เราจะรักษาบทบาทนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ฝากกดติดตามช่องชีวิตติดTOP เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นจากทั่วอาเซียน